พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า วันนี้ครับเจซ่าจะพาเราไปทานเค้กกล้วยหอมที่ไม่ธรรมดาครับเพราะท็อปปิ้งของเขาเนี่ยเลือกได้10หน้าเลยพี่ฝน
โอ้โฮ
น่าทานทั้งนั้นฮะต้องรอชมเลยครับ
ค่ะ ส่วนตอนนี้คือแบบใกล้แล้วไงกับเทศกาลกินเจ วันนี้ค่ะพี่บุชก็เลยจะมาทำเมนูหมูสามชั้นเจ
โอ้โห
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะคุณผู้ชมแอบกระซิบก่อนว่าหน้าตานี่คือเหมือนหมูสามชั้นจริงๆมาก
จริงมะเนี่ย
จริงต้องคอยดู
เดี๋ยวรอดูเช่นเดียวกันแต่ถ้าใครรู้ตัวฮะว่าทำไม่เก่งเหมือนพี่บุชนะครับแนะนำให้มางานนี้ฮะเพราะเขารวบรวมอาหารเจเอาไว้ถึง600ล้านค้ามากกว่า 5,000 เมนู
โอ
บอกเลยว่า 10วันนี้ทานเจสบายๆครับเป็นยังไงไปชมเลยครับ
้
ไทยแซ่บ เทศกาลกินเจปีนี้ ชวนคุณผู้ชมมาอร่อยฉ่ำไม่จำเจ กับเมนูอาหารเจกว่า 5,000 รายการ ในงาน Thailand J Food Festival 2024 ที่เตรียมจัดขึ้นในวันที่ 1-11 ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ งานนี้คัดสรรเมนูอาหารเจทั้งแบบเจต้นตำรับ เมนูใหม่ เมนูเจสไตล์ไทย และเมนูเจแบบ healthy จากร้านอาหารชื่อดังทั่วประเทศ ที่รวมมาให้ช็อปให้ชิมกว่า 600 ร้านค้า ไม่ต้องตระเวนไปชิมอาหารเจที่ไหน มาที่นี่ที่เดียวมีครบ ไปรู้จักกับงานนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณอภิชาติ พูลตระกูลเกียรติค่ะ ผู้บริหารเซ็นทรัลพัฒนาค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค่
ับ
สวัสดีครับ
ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ยุ่นนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
พี่ยุ่นถามก่อนเลยคอนเซปต์งานของปีนี้นี่คืออะไรครับ
ปีนี้บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนเราได้ร่วมกันกับศูนย์อาหารเซ็นทรัลฟู้ดพาร์คนะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
พันธมิตร
อืม
ที่เป็นร้านดังๆกว่า 600 ร้านค้านะครับพร้อมกับพันธมิตรทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนด้วยกัน
อืม
และยังมีมหาวิทยาลัยชื่อดัง
ค่ะ
ครับ
ทางด้านคหกรรมศาสตร์ก็มาร่วมกับเราด้วย
โอ
นะฮะ
อ๋อซึ่ง้อันเนี้ยถือว่าเป็นไฮไลต์ของงานในปีนี้เลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับไฮไลท์วันนี้เตรียมมามากมายเลยครับ
นี่
นี่
งั้นขอดูเป็นตัวอย่างเป็นน้ำจิ้มก่อนเพราะว่าในงานมีตั้งโอ้โฮ5,000 เมนู
ครับ
ใช่
วันนี้เอามาไม่หมดแน่นอนแต่เริ่มต้นที่เมนูไหนดีคะ
เริ่มจากทางด้านนู้นดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ไหมฮะทางด้านนู้นเนี่ยเป็นexclusive เฉพาะที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยนะครับรวบรวมเอาร้านระดับมิชลินมานะครับ
อ๋อ ว้า
มีทั้งร้านเขียวไข่การ้านชวนคิทเช่นแล้วก็ร้าน
ว ค่ะ
ข้าวจานโปรดครับ
โอ้โฮ
โอ้
เมนูผัดหมี่หมูกรอบทอดเจ
หมูกรอบหน้าตาเหมือนของจริงมาก
แล้วรู้เปล่าหมูกรอบแบบเนี้ย
แต่เป็นเจนะ
อร่อยใช่อร่อยมากใครที่ชอบทานเจอะทานหมูกรอบแบบเนี้ยยิ่งชอบยิ่งฟินเลย
อืม โอ๊ยแล้วก็ดูสิคะแต่ละเมนูนี่คือแบบคือเป็นมันจะเป็นการกินเจที่ไม่จำเจ
อืม
มีหลากหลายเมนูให้เราเลือกแบบเพียบ
แล้วมีอะไรอีกครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีสปาเกตตี้นะครับที่
ค่ะ
ร้านสปาเกตตี้แฟคทอรี่นะครับไป
อ
collab
อืม
ืม
กับเชฟกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นพาสต้าเพสโต้วอลนัทแล้วก็ครีมเต้าหู้เห็ดเจครับ
โอ้โฮ
โอ้โฮ ดูสิครับดูเบคอนเขาสิ
เนาะเหมือนจริงอะ
อื้อฮือ เหมือนมาก
โอ้โฮ
เหมือนจนน่าทานตอนนี้เลย
ทางด้านนี้
และแน่นอนว่ารสชาติก็อร่อย
อร่อยมากครับครับ
นี
น่
ค่ะ
ี่
ทางด้านนี้ครับโครงการหลวงครับเป็นอีกหนึ่งปีที่เราได้ร่วมกับโครงการหลวงดอยคำและก็ดอยตุงนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
อืม
โดยที่ครั้งนี้เนี่ยก็ได้เชิญ เชฟแทนนะครับ
ครับ
ค่ะ
มาร่วม collab โดยใช้วัตถุดิบของโครงการหลวงนะครับเป็น
อื
อืม
ม
อาหารสไตล์อิตาเลียนผสมอิตาเลียนนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าคือโครงการหลวงเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบผักผลไม้ที่แบบสดๆแล้วก็ดีๆอยู่
อืม
เพื่อ
แล้ว
ใช่
สุขภาพเป็นเจ healthy ครับ
เพื่อสุขภาพ นี่แล้วมาจัดอยู่ในรูปแบบที่สวยทุกเมนู
ใช
ครับอยาก
่แล้ว
อืม
แนะนำจานนี้เลยครับ
ไหนครับนี่คือ
ค่ะ
ส้มตำซูกินี่
อันนี้คือส้มตำ
ฮะ
แต่เดี๋ยวก่อนสวยมากจานนี้คุณผู้ชมขาส้มตำซูกินี่โอ้โฮ
โอ้โฮ ลวดลาย
แล้วก็หมี่ซั่วนะครับในสไตล์ของอิตาเลียน
อา
นี่หมี่ซั่วก็คือแบบนะแต่อย่างที่เราทราบเนาะยืดอายุนะความหมายเขาดีแต่มาทำในรูปแบบของอิตาเลียนเป็นสปาเกตตี
ครับ
feel ๆนั้นเลย
ครับ
น่าทานมาก
นี่อันนี้จากโครงการหลวง
นี
ใช่ครับ
่
ค่ะแล้วยังมีอะไรอีกบ้างคะ
ทางด้านนี้เมนูนี้ครับจุ๋ยกล้วยครับจากร้านหลี่ชิมเฮีย
อ
ที่โด่งดัง
อืม
ืม
มาเป็นตำนานยาวนานกว่า100 ปีละ
ค่ะ
ครับ
โอ้โฮ
ซึ่งเขาไม่ได้มีหน้าร้านด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีหน้าร้านครับพบได้แต่งานอีเวนต์เท่านั้น
นี
จุดเด่นของเขาคืออะไรเหรอครับจุยกล้วยเนี่ย
่
เขาเป็นสูตรดั้งเดิมครับกว่า100 ปีเนี่ยอยู่มากว่า100
อืม
ปีแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ลูกค้า พอรู้ว่ามีอีเวนต์ที่ไหน
อืม
ค่ะ
ออกงานที่ไหนก็ต้องไปตามไปกิน
นี
มาร้านนี้เล่ยถูกไหมครับ
แล้วเจปีนี้ก็คือเราจะได้กินด้วยที่เซ็นทรัล
แน่นอนครับ
นี่ค่ะ
นี่ รวมถึงมาฝั่งของ Top Chef บ้างด้านบนนี้เลยครับ
เมนูนี้3เมนูที่ Top Chef เชฟบิ๊กนะครับ
อืม
ค่ะ
เซ็นทรัลฟู้ดพาร์คร่วมกับเชฟบิ๊กในการ create เมนูสไตล์ ไทยตามสั่ง3
นี่
ไทยตามสั่ง
เมนูด้วยกันแต่ว่าเสิร์ฟแบบเหลาแบบภัตตาคารเลยนะครับ
ค่ะ โอ
อืม้
อันนี้เส้นราดหน้าเส้นกรอบนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ผัดโหงวก้วยแล้วก็ข้าวผัดกานาฉ่าย
ค่ะ โอ้แต่ละเมนูคือเสิร์ฟมาแบบเหลาเพราะฉะนั้นหน้าตาดีแล้วก็
แบบเหลาเลยครับดูหน้าตาครับ
อ๋อ
เป็นอาหารที่จริงๆเราทานได้ทุกวัน
ใช่
ใช่
อาราดหน้าเส้นกรอบงี้
เดี๋ยวนะครับค่อยๆไหลค่อยๆค่อยๆเริ่มไปนะครับคือราดหน้าเส้นกรอบ
อา
ครับ
โอ้โฮนี่ข้างบนนี่คือเส้นเหรอครับหรือว่าใช่ไหมครับ
เป็นแบบ
ใช่ครับร้านหน้าเนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็นเส้นกรอบครับเอาไป
อืม
แล้วข้างล่างก็มีเห็ดสารพัดชนิดอ
ทอดกรอบ ครับมีเต้าหู้ครับ
โอ้โฮ
ื ม
ข้าวผัดเหรอครับ
ข้าวผัดกานาฉ่ายปกติเราจะทานกานาฉ่ายข้าวต้ม
ใช่
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยเชฟได้เอามาผัดเป็นข้าวผัด
อื
แล้วก็มีคะน้าฮ่องกงเจียนด้วยครับ
ม โอ้ ทานคู่กันกำลังดี
ครับ
อร่อยแน่นอนมาที่นี่ครับโหงวก้วย
นี่
ผัดโหงวก้วยครับ
ปกติเราจะเห็นมาเป็นรังนกเนาะแต่อันนี้จะมาแบบ
เผือกทอดกรอบ ใช่ เป็นเส้น
อืม
เวลาทานนี่จริงๆก็สามารถ
ๆทานง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
เผือกทอดกรอบนั่นเอง
ใช่ครับ
น
โอ้โฮดูสิแต่ละเมนูคือดีๆทั้งนั้นนะครับมาทางฝั่งนี้บ้างดีกว่า
ี่ ค่ะ
ฝั่งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยครับที่เราได้ร่วมกันกับมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
อื
อืม
ครัวการเรือนสวนดุสิตนะครับในการ create เมนูหลากหลายเส้นนะครับทั้งไทยจีนญี่ปุ่นนะมียากิโซบะวุ้นเส้นมีผัดไทยมีขนมจีนน้ำพริก
ม ค่ะ โอ้
นะฮะ
อืม
แล้วก็ที่โดดเด่นที่สุดที่ทุกคนพลาดไม่ได้เลยก็คือ ทอฟฟี่เค้กในตำนานของสวนดุสิต
โอ้แต่เป็นแบบเจนะคะ
สูตรเจครับ
นี
ปีนี้ develop มาให้พวกเราได้ทานกันด้วยในเทศกาลกินเจ
่ คือนอกจากทานคาวแล้วยังได้ทานขนมหวานที่เป็นแบบโอ้โฮต้นตำรับเขาอะ
เออ
ครับ
ต้องที่สวนดุสิตเท่านั้นแต่เป็นรสชาติแบบเจนี่ต้องไปลองชิมกัน
ใช่ครับ
ขอเน้นเรื่องอาหารคาวสักนิดหนึ่งค่ะ
แล้วมา ขยี้ขยะหันคาวตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
ครับ
มีเมนูไหนน่าสนใจถ้าไปแล้วต้องสั่งให้ได้หรือไปต้องซื้อให้ได้
ข้าว ผัดน้ำพริกมะขามเจครับ
โอ้น้ำพริกมะขาม
คืนนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
โอ๊ย
เป็นอีกหนึ่งเมนูดังของสวนดุสิตครับน้ำพริกมะขาม
นี
พริกแส่ดงว่าให้ความเผ็ดให้ความเปรี้ยวที่พอดีผัดคลุก
เปรี้ยว
กลมกล่อม
กับข้าวกลมกล่อมแล้วก็มีแบบ
เห็ดเนาะใช่ไหมคะสารพัดเห็ดเลย
โอ้โฮ ที่ทำออกมาคล้ายๆกับเหมือนแบบเนื้อหมูเนาะแต่ว่าทำมาจาก
ครับ
อืม
โปรตีนหรือจากเต้าหู้ที่น่าทานมากๆโอ้โฮแต่ละเมนูคือทีเด็ดทั้งนั้น
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ปิดท้ายครับต้องบอกว่านี่อีกหนึ่ง จุดเลยที่น่าสนใจมากๆเมนูที่หาทานยาก
ครับ
นี่จากที่ไหนครับ
จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ ครัวโชติเวช
อืม
โอ
โด่งดังมากครับกับอาหารไทยๆ
้ ค่ะ
อืม
ชาววังโบราณที่หาทานได้ยาก
น
ขยี้ไปทีละเมี่นูเลยได้ไหมครับ
จานนี้ครับเป็นเกสรดอกลำเจียกครับ
อ๋อ
อืม
ขนมพระพายฮะด้านนู้น
โอ้ก็ไม่
แล้วก็ขนมลิ้นจี่หน้าตาก็จะเหมือนลิ้นจี่นะครับ
ค่ะ
เออ
ม้าห่อนะครับแล้วก็กระทงทอง
โอ้โฮ
โอ้โฮ
แต่ละเมนูคือนอกจากจะหาทานยากแล้ว
หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ
ที่จะเป็นเจด้วย
ที่จะเป็นเจแบบนี้ด้วย
ใช่
โอ้โฮต้องบอกว่านี่คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วกว่า 5,000 เมนู
แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
แค่ส่วนหนึ่งนี่วันนี้ที่เอามาคือแค่ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็คือเต็ม10วันแล้วนะเอาจริงๆเจ 10วันนี่คือจัดเต็มได้แล้วแต่ที่งานเนี่ยมีไฮไลต์หรือมีกิจกรรมอะไรอีกด้วยไหมครับที่นั่น
อืม <chuckles> ทุกมื้อ
แน่นอนครับก็ ลูกค้าที่มาศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ย
ค่ะ
อืม
สำหรับลูกค้าที่ นอกจากมาอิ่มท้องแล้วเนี่ยเราก็ชวนให้อิ่มบุญด้วย
ครับ
อืม
เราร่วมกับสภากาชาดไทยนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ในการรับบริจาคโลหิต ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ย12
อ๋อ
สาขาด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ท่านที่มาบริจาคเนี่ยก็จะได้รับนมดีน่าด้วยนะครับ
อา
อ๋อไปดื่มด้วยใช่ไหมครับ
ครับ สมาชิกเดอะวันนะครับ
ครับ
มาช้อปปิ้งมาทานอาหารครบ500 บาท
อืม
ก็ได้รับไปด้วยเช่นเดียวกัน
อ
อื
ครับ
ื
ม
มดีจังเลยอะอิ่มใจอิ่มบุญเนาะ
ใช่อันนี้ผมถามหนึ่งมีสั่งออนไลน์ด้วยไหมครับสำหรับเมนูที่เห็นหน้าตาน่าทานแบบนี้
ออนไลน์ต้องติดตามครับอาจจะมีบางร้าน
ไอ
อ
ที่สามารถ
้
าย้ำหน่อยค่ะว่างานจัดขึ้นเมื่อไหร่คะ
งานเราเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 11 นะครับ Thailand J Food Festival กินเจแล้ว
อืม
Joyful ไปด้วยกัน ทุกสาขาของศูนย์การค้าเซ็นทรัลครับ
นี่อยู่ที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่นรวบรวมเอาไว้แล้วอาหารเจปีนี้10วันชิลๆครับถ้าเมนูน่าทานขนาดนี้ขอต่อไปสัก100วันเลยได้ไหมครับ
Joyful จริงๆ
จอยสุดๆนะครับแหมดีมากๆครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ใช่ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ส่วนช่วงหน้าฮะเราจะมาดูนะครับว่าพี่บุชเนี่ยเขาจะทำเมนูอะไรให้เราทานนะครับกับหมู3ชั้นเจเอ๊ะทำยากไหมส่วนคุณแพมครับดูเค้กกล้วยหอมที่ท็อปปิ้ง10แบบเป็นยังไงพักสักครู่ครับ
โอ้ ค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
เบรกนี้ครับเจซ่าจะพาเราไปทานเค้กกล้วยหอมหลากหลายหน้าแล้วมีโปรโมชั่นด้วยเป็นยังไงครับไปชมเลย
อืม
เจซ่าพาแซบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเจซ่าพาแซบเนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาชิมเค้กกล้วยหอมที่เขาบอกว่าหวานน้อยแล้วก็มีหลายหน้าด้วยค่ะแล้วก็อยู่กับเจ้าของร้านด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนี่นะคะ เจ้าของร้าน Bake to Babe ค่ะ
นี่ก่อนอื่นเลยเมื่อตะกี้ก่อนเข้ารายการเราเมาท์มอยกันเนาะว่ามีโปรโมชั่นเด็ดเราต้องรีบแคปหน้าจอคือยังไงคะคุณแอน
ก็วันนี้นะคะ ผู้ชมนะคะที่ชมอยู่นะคะ ถ้าเกิดวันนี้สั่งออเดอร์นะคะ
อืม
ทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ เรามีแถมฟรีเค้กกล้วยหอมให้
ค่ะ
1 ชิ้นฟรีเลยค่ะ
ให้ฟรีเลย
ใช่ค่ะ
ถามก่อนเลยร้านเนี้ยคือขายเค้กแบบไหนบ้าง
ของเรานะคะ ของเราเป็นเค้กกล้วยหอมสูตรหวานน้อยนะคะ
ก็คือมีแต่เค้กกล้วยหอม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมนี่ ดูฉ่ำมากเลยอะขายยังไง
ก็ตัวนี้นะคะจะบอกว่าของเราเนี่ยเป็นเลือกวัตถุดิบพรีเมียม แล้วก็ลดน้ำตาลนะคะ
อืม
เป็นไงบ้างคะหวานน้อยไหมคะ
นุ่มแล้วก็หวานน้อยคุณผู้ชมค่ะใครชอบเค้กกล้วยหอมที่แบบว่าไม่หวานโดดอะอันเนี้ยคือใช่เลยเนาะ
นอกไปจากไอ้หน้าตัวที่เป็น original หน้ากล้วยแล้วก็จะมีเป็นตัวที่เป็นขายดีตอนนี้เลยก็คือกล้วยหอมชีส
อา คืออะไรคะ
ตัวชีสเนี่ยเราเลือกวัตถุดิบพรีเมียม แถมเนี่ยตัวเนี้ยเราแบบชีสจะบอกว่านัวนัวมากๆ
อืม
ความหลากหลายของเราก็คือมีทั้งหมด 10 รสชาติ
มี10รสชาติแล้วอันนี้เห็นมีเป็น box set ด้วยคือยังไงคะอา
ลูกค้าที่แบบอยากจะจัด box
อา
จัด gift set ให้กับ
เป็นของขวัญให้กับคนที่รักยังไงคะ
ของขวัญใช่ ก็ เลือกเค้กกล้วยหอมมาได้เลยค่ะทั้งหมด 6 หน้า เราจัดใส่กล่องให้ฟรีเลย ราคาเริ่มต้นนะคะ เค้กกล้วยหอมหน้ากล้วยเนี่ยจะอยู่ที่ 89 บาท จนถึงราคา 159 บาทเอง
อ๋อด้านหน้าคือเค้กอะไรคะ
เป็นเค้ก box
เขาเรียกว่าเค้ก box
มีทั้งพายบลูเบอรี่นะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้เป็นชีสพาย
อืม
องุ่น Muscat ค่ะ
อืม
ราคา 199 บาทค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเห็นมี birthday cake ด้วยคือยังไงคะ
ก็สำหรับคนที่แบบว่ารักสุขภาพ แล้วก็ไม่อยากกินเค้กที่เป็นครีมเลี่ยนๆเนาะเป็นตัวเค้กกล้วยหอมที่เป็นแบบปอนด์ก็คือตกแต่งเป็นผลไม้
อืม โอ้โฮ
1 ปอนด์ 590 บาทเท่านั้น
อืม โอ้โฮ
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ค่ะ เราเพิ่งคิดค้นได้สำเร็จก็คือเป็นตัว charcoal cheese
Charcoal ชีสแต่ยังคงเป็น
ใช่
base กล้วยไหมเนี่ย
ถูกต้องค่ะ เป็น base เค้กกล้วยหอม
อื้อฮื อโปรโมชั่นขออีกทีเถอะ
ค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ผู้ชมนะคะที่ชมอยู่นะคะ วันนี้นะคะ
อืม
ถ้าเกิดสั่งออเดอร์แค่ 3 ชิ้นนะคะ เราแถมฟรีเค้กกล้วยหอม 1 ชิ้นเลยค่ะ
สุดยอดมากวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบกินเค้กกล้วยหอมบอกเลยวันนี้โปรโมชั่นดีและอร่อยจริงเจซ่า confirm ค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าเค้กกล้วยหอมน่าทานมากนอกจากมี10แบบที่เป็นท็อปปิ้งแล้ว
เนาะ อา
เนื้อเค้กเขาเนี่ยยังเปลี่ยนเป็นเค้กกล้วยหอมได้ด้วย
ใช
ซื้อ 3 แถม
่
1 รีบโทรเลยนะครับ
หรือว่าคนรักชีสเนาะเขามีเค้กกล้วยหอมที่เป็นชีสด้วยยิ่งน่ากินเข้าไปใหญ่เลยค่ะส่วนพี่บุชค่ะคุณผู้ชมขารออยู่แล้วนะคะวันนี้จะมาสอนวิธีการทำหมูสามชั้นเจบอกเลยว่าทำตามไม่ยากจะน่ากินขนาดไหนไปดูเลยค่ะ
ใช่
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลชาน สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะชวนทุกคนมาทำหมูกรอบกันครับ แต่ไม่ใช่หมูกรอบธรรมดานะ เป็นหมูกรอบเจครับผม เริ่มต้นแช่โปรตีนเกษตรก่อนเลยครับ เป็นเวลา 20 นาที เขาก็จะอิ่มน้ำมากขึ้นครับผม และเราก็เตรียมตัวแป้งหมี่กึ่ง แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ 3 ชนิด ผสมให้เข้ากันครับ หยอดซีอิ๊วหรือผงปรุงรสเจลงไปได้ตามด้วยน้ำเปล่าครับ เขาจะมีลักษณะเหลวนิดๆครับ และนี่แหละครับก็คือมันหมูเจของเรา กลับไปที่โปรตีนเกษตรครับทำการบีบน้ำออกให้หมดเลยนะครับ และเดี๋ยวเราไปประกบ 3 ชั้นเจกันครับ สังเกตนะครับว่าโปรตีนเกษตรเขาจะมี 2 แนว แนวนอนกับแนวตั้ง ซึ่งเวลาประกบชั้นจะต้องสลับแนวนอนกับแนวตั้งครับผม ไม่งั้นเนี่ยเวลาหั่นออกมาเขาจะหลุดออกจากกันครับ แค่นั้นเลยจ้า ได้ลักษณะหน้าตาคล้ายแซนด์วิชแบบนี้แล้ว เราจะนำ3ชั้นเจไปนึ่งครับเป็นเวลา 20 นาที แต่ยังไม่จบแค่นั้นครับ พอนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเขาเนี่ยมาพักในตู้เย็นครับผม เห็นไหมครับว่าเขาเนี่ยหน้าตายังไม่เหมือน 3 ชั้นสักเท่าไหร่ เดี๋ยวรอไปแช่ตู้เย็นก่อนนะครับ เป็นเวลา 2 ชั่วโมงด้วยกัน พอเขาเซตในตู้เย็น 2 ชั่วโมงแล้วจะหั่นออกมาง่ายเลยครับผม แนะนำให้หั่นชิ้นเล็กหน่อยนะครับ เวลาทอดออกมาแล้วเนี่ย โปรตีนเกษตรจะเจอน้ำมัน เจอความร้อน ก็จะกรอบอร่อยทุกด้านเลยครับ ใช้เวลาทอดไฟกลางประมาณ 5 นาทีครับผม จนได้สีประมาณนี้นะครับ แนะนำจะต้องเข้มๆนิดนึง จะกรอบอร่อยเลยครับผม ทุกคนครับ ใกล้เทศกาลกินเจแล้ว ลองไปทำสูตรนี้กันดู ใครจะไปทำขายผมก็ไม่หวงสูตรนะ ไปตามดูได้ที่ YouTube และ Facebook ของแซ่บพาซ่าครับผม สูตรนี้นะครับ นอกจากจะอิ่มอร่อยแล้ว ยังได้บุญอีกด้วยครับผม อยากให้มาดูใกล้ๆ ว่าเขากรอบน่าทาน คล้ายๆ 3 ชั้นอยู่นะท่านผู้ชม ทุกคนครับ คือตอนนี้มันก็ปังเลยครับ ทอดซะกรอบขนาดนั้น แต่เวลาเอาไปผัดกระเพราแล้วเป็น 3 ชั้นเจกระเพรา มันจะปังหรือไทยเลยครับผม ดูสิครับว่ามันหน้าตาน่ากินขนาดไหน ตัวหมูกรอบเจของเราก็เคลือบซอสได้ดีเลยครับ ลองไปทำกันดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
แหมมันเป็นหมูสามชั้นเจที่น่ากินจริงๆ
จริง
แต่ถามว่าเราจะทำตามไหม
ผมล้มเลิกก็แต่ผสมแป้ง3อย่างเข้าด้วยกันแล้ว
พี่ว่าเราไปเซ็นทรัลดีกว่า
จริงฮะ
เนี่ยของเต็มเลย
เพียบเลยนะครับเซ็นทรัลใกล้บ้านคุณนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่1ถึง11ตุลาคมนี้ครับ
นะ ค่ะ ค่ะส่วนเช็คอินพรุ่งนี้ก็ต้องตามไปเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพี่บุชกับแพมนะคะจะพาไปที่อัญมณีคาเฟ่ที่นี่บอกเลยว่านอกจากอาหารเขาอร่อยแล้ว
ครับ
บรรยากาศร้านดูสิคะโอ้มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะไปหมด
โอ้โห
สวยแบบว่าถ่ายรูปไป
สวยจริง
เนาะ
นี่คาเฟ่เขายิ่งใหญ่
รอติดตามชมได้พรุ่งนี้นะคะ
ใช่แล้วล่ะครับส่วนค่ำคืนนี้ครับโลกหมุนรอบเธอครับและวันพรุ่งนี้ฮะ1ใน100ตอนที่2ต้องรอชมให้ได้เลยนะครับ
ค่ะจบรายการเราดูกันต่อกับข่าวสามสีค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับ
วันนี้พวกเราแซ่บพลาซาสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
แซ่บ พลาซ่า